มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งโตโยต้านะคะวีออสสีดำนะคะแล้วแกน่าจะเมาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ขับแล้วไปชนชาวบ้านหลังจากนั้นไม่รับผิดชอบขับไปอีกหนีเตลิดเปิดเปิงจนกระทั่งรถจักรยานยนต์พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ต้องขี่ตามมาค่ะบอกว่าเฮ้ยขับแล้วหนีได้ไงชนแล้วหนีได้ยังไงดูภาพแรกก่อนที่ไปชนเขาอะค่ะ
โอ้ยเหี้ยอาการหนักละ เออดิ เขาแบบ ทุบทุบเลยทุบเลย
โอ้ยไม่เห็นทะเบียนอ่ะ
เออ
เนี่ยไม่เห็นทะเบียนอ่ะ
อะไรนะเจ็ดสองสอทอเจ็ดสามสองเจ็ดเออมันเดี๋ยวมันจับรถใหญ่เองมันไปไม่ได้หรอก
ยันชัดเจนแล้วที่บีบแตรนี้ไม่ใช่รถติดหรืออะไรนะคะนะคะคือเขาชนเห็นไหมเมื่อสักครู่ก่อนได้ตอนแรกจะเห็นว่ารถชนเสร็จปุ๊บพอชนเสร็จปุ๊บขับหนีเลยรถจักรยานยนต์ก็ล้มแบบนั้นมีพลเมืองดีขี่ตามแล้วนี่พยายามหนีเข้าไปในตอกซอกซอย
อืม
หนีสุดฤทธิ์สุดเดชพยายามหนีให้ได้แต่คนที่ขับขี่ก็ไม่ละความพยายามในการติดตามค่ะนะคะบีบแตรตลอดเวลาจนกระทั่งออกมาจากตรอกซอกซอย
ค่ะ อุ๊ยตายแล้ว นี่จะไปเฉี่ยวรถชาวบ้านเขาอีกนะเนี่ย
และ เออเนี่ยค่ะหลังจากนั้นไปเจอกันที่ถนนใหญ่อีกรอบหนึ่งถนนใหญ่เป็นยังไงคะรถมันติดสิคะ
ค่ะ
ทีนี้จะหนียากเลยนะน้องปัด
อาๆ
พอหนียากแล้วยังไงเฮ้ยรถติด รถจักรยานยนต์เรียกมาเลยลงมาลงมาอ่ะดูจังหวะนี้ค่ะ
ชนแล้วหนีดูหน้า ดูหน้าดูหน้าชนแล้วหนีนะคะทะเบียนนี้ทะเบียนนี้ ทำไม ชนแล้วหนีชนแล้วหนี เออเอาดิน้องเอาเลยเอาเลยน้องเอาเลยเอาดิน้องน้องเอาเลยน้องเอาเลย มาดิ เอาดิน้องเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิน้องเอาเลยเอาเลย เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ย
นี่คือถนนรัชดานะคะทางลงสะพานข้ามแยกสาธุประดิษฐ์นะคะมุ่งหน้าใต้สะพานแขวนพระรามเก้ากรุงเทพนะคะเสียงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงกรีดร้องร้องไห้น่าจะเป็นคนที่มาด้วยกับผู้ที่ก่อเหตุอีกเสียงหนึ่งเป็นผู้หญิงที่อะไรเฮ้ยทำงี้ได้ไงหนีมาก็คือคนที่ถ่ายคลิปพลเมืองดีที่ติดตามมาโดยตลอดตั้งแต่ต้นจนจบคือคุณธรรมนูญแซ่จึงไปฟังเขาค่ะ
ค่ะ ขับรถชนมาแล้วผมออกมาซื้อกับข้าวพอดี ก็เลยไล่ตามเขามาดู แล้วมีผู้เสียหายที่โดนชนที่โดนทับ ไปต่อย คนขับ คนขับเขาก็สู้ ผู้เสียหาย จนผู้เสียหายเกือบสลบเลือดกำเดาเต็มหน้าเลยพอดีผมเห็นผมเลยเข้าไปช่วย เขาชี้หน้าด่าผม
ด่าเราด้วย
ใช่
เราเป็นพลเมืองดี
ว่าไม่ได้ชนมึงมึงอย่ายุ่ง ผมก็เลยโมโหบันดาลโทสะต่อยไป
ปกติไม่เมาไหม
เมาครับเมาแล้วลงมาก็กลางกลาง
อ่าล่าสุดนะคะตำรวจก็จับกุมตัวได้แล้วนะคะ พร้อมกับรถที่ก่อเหตุที่สน.บางโพงพางค่ะโดยผู้ที่ก่อเหตุชื่อสุพัฒน์พงษ์เซ่เฮียงเมาแล้วขับนะคะทำให้เกิดความเสียหายทั้งคนอื่นแล้วก็รถตัวเองด้วยนะคะเห็นบอกว่าเช้านี้ร้อยเวรเจ้าของคดีส่งตัวสุพัฒน์พงษ์นะคะฟ้องศาลแขวงพระนครใต้ข้อหาเมาแล้วขับค่ะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ